แค่อยากดูผลงานตัวเองมากกว่าว่าจะเล่นแล้ว พัฒนาแค่ไหนแบบธรรมชาติมากขึ้นไหมเปลี่ยน character ตัวเองได้เนียนแค่ไหนมากกว่า ถ้าแฟนคลับก็ต้องบอกว่าเขาก็คงอยากดู แล้ว <laughs> เพราะว่าค่อนข้างที่จะหายไปเป็นปีแล้วครับเขาก็คงอยากเห็นผลงานแต่ว่า คนอื่นๆก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่เคยถาม feedback <laughs> ก็รู้สึกว่า ยังไงก็ยังมีคนที่เขายังคอยติดตามผลงานเราแล้วก็ ยังอยากเห็นเราอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
พี่โป๊บจะมีโอกาสมี fan meeting อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มีนะฮะแต่ผมจะเน้นไปทำบุญมากกว่า ผมก็จะจัดทำบุญวันเกิดหรือว่า ไม่ได้วันเกิดแต่ปลายปีอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกครั้งนะฮะปีละครั้งก็จะมีแฟนคลับไปตลอดนะครับ เราจะเน้นอย่างนั้นมากกว่ารู้สึกว่ามันก็ ทำให้เขาได้ทำบุญด้วยแล้วก็มันเป็นประโยชน์ด้วย